สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาคนแรกเอ่ย สวัสดี สวัสดีนะคะ ก็มาดึกอีกแล้วนะคะ มาดึกอีกแล้วเนาะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ น้องคุณมาพอดี ใครไปรับน้องคุณมาลูก คุณแม่กำลังไลฟ์สดอยู่ ใครไปรับน้องคุณมา
แม่ครับ
แม่
แป๊บนะ แม่บอกว่า ไม่ใช่พ่อน้องคุณ
สวัสดีค่ะพี่ช้าง ขอโทษทีนะคะ ตั้งไลฟ์เลยก็ น้องคุณผู้น่ารักก็มาเลยนะคะ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้นะก็น่าจะ1ชั่วโมงนะคะ น่าจะมาไลฟ์แค่ชั่วโมงเดียวนะคะ ก็ นะคะสำหรับ ใครที่ว่างนะ ก็แวะมาทักทายกันได้นะ แวะมาทักทายกันได้เลยเนาะ นะคะขอโทษที่มาดึกนะคะ ก็นะคะไม่มีอะไรมากวันนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าเหลือ100กว่าแล้วนะ100กว่าปลายๆแต่ก็อยากจะพูดว่า100กว่า เหลือประมาณ100 190นะ
แม่ครับ
190นะคะ
แม่ดู
สวัสดีแม่สาวน้อยครับผม
แม่ นี่ก็จะบอกกันเลย รถ10ล้อ รถ10ล้อยกล้อ
โอเคได้ครับ ซึ่งตะกี้น้องคุณไม่อยู่นะพอตั้งไลฟ์ปุ๊บก็ เขาก็มาปั๊บนะอุ้ย ทำไมไม่เอาการบ้านมาด้วยลูก
แม่
ทำไมไม่เอากระเป๋ามาด้วย นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับ2ไลค์นะคะ2ไลค์ในวันนี้นะ ขอบคุณมากมายนะคะที่มาอย่างรวดเร็ว
ไม่ดูอะกระบะยาว
คุณแม่จะไลค์
ไม่ดูกระบะยาว
ครับ ถ้าน้องคุณมาตอนแรกไม่กดสตาร์ทนะเนี่ย
กดสตาร์ทครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งช่องให้ผมไว้ด้วยครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรสตาร์ทแล้วทุกอย่างดีเสมอนะ ทุกอย่างดีเสมอเนาะ ขอบคุณนะคะ พี่ช้างว่าเลี้ยงแมวเลี้ยงแมวทำไมเลี้ยงเร็วจังอ่ะพี่ช้างเพิ่งมาคอมเมนต์ให้หนูได้อ่านก่อนปะไลนะคะ เนาะนะคะใครที่ ยังไม่ได้ดูคลิปสั้นโค้ชน้อยนะคะก็แวะเข้าไปดูได้นะคะก็ ที่โค้ชน้อยคือแบบ นี่แหละที่โค้ชน้อยชอบนะคะก็คือคลิปการแบ่งปันนะคะก็เลยชอบแบบไหนนะคะเราก็ต้องทำคลิปแบบนั้นเนาะเพราะว่าโดยส่วนตัวชอบมากชอบเข้าไปฟังคลิปที่ เขาแบ่งปันในเรื่องราวแบบนี้นะคะ
ดีมั้ง
เดี๋ยวค่อยไปซื้อ
ดีมั้ง
กี่ทุ่มแล้ว
ดีมั้ง
โอเคงั้นแม่ปิดไลฟ์ดีกว่า
ไม่แม่ดีมั้ง
เดี๋ยวร้านค้าจะปิด
ดีมั้ง ดีมั้ง
คุณแม่บอกว่าให้คุณตาพามา
เอาไปเข็นพามา
ขอบคุณนะคะ ว่าจะปิดไลฟ์แล้วแหละพี่ช้าง เหมือนกับว่าไม่สะดวก
ค่อยปิดไลฟ์อย่าเพิ่งปิดไลฟ์
ไม่ปิดไม่ได้
เดี๋ยวน้องคุณวาดรถให้เสร็จก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวร้านค้าปิด โอเคไหม
เดี๋ยว น้องคุณวาดรถยังไม่เสร็จเลย
ปิดก่อนก็ได้ แม่น้องโมบอกว่าพี่ช้างพี่ช้างนะคะ น้องโมขึ้นไลฟ์ไหมวันนี้ ขึ้นไลฟ์หรือเปล่า
อลิโอ
พี่ช้างว่าน้องโมน้องโมหนูจอดก่อนนะคะ
ลิโอ
ได้ได้นะ พี่ไม่รู้ว่าพี่จะปิดไลฟ์หรือเปล่านะ
อลิโอ ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
เพิ่งลงจ้ะอ๋อพี่ไม่ได้เข้าเลย เพิ่งสะดวก หิวหิวหิวโอเคค่ะนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เนาะ ตอนแรกอะสะดวกแล้วนะอุตส่าห์ว่าทางสะดวก พอสตาร์ทปุ๊บละ ยาวไปจ้า
แล้วแม่
จะยาวได้ไหม
แล้วมันทำไมเป็นแบบ
มี น้องคุณอยู่ข้างๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจกันนะคะ น้องโม love love นะคะครับ
แม่ครับ แม่เคยเห็นพ่วงยาวเด้อพ่วงยาวขนาดเท่า10
อือฮึ
เมตร รู้ไหม
ครับผม
พ่วงยาวเลย
น้องโมบอกว่า YouTube พร้อมมาสู้ๆนะคะ น้องโมก็บอกว่าอยู่ในกล่องอยู่ในกล่องนะคะ
แม่ครับมีล้อ3 ชั้นหรือเปล่าแม่
ฉี่นะคะ
แม่ครับมีล้อ 3 ชั้นก็เยอะ
ขอบคุณค่ะ ไปไปไหมไปร้านค้าปะงั้นไม่จบไลฟ์เลยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอาวาดเร็วๆ ถ้าจะมานั้น
ให้มันถึง100%ก่อน
ไม่ได้
ให้มันถึง100%ยัง
ไม่ได้มันจะดึก
<laughs>
<laughs> น้องคุณตดออกไลฟ์ <laughs> โอเคนะ คุณแม่จบไลฟ์นะ
แม่
นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่เนาะ เร็วๆ เนื่องจากว่ามีภารกิจ <laughs> อ๋อตอนแรกก็ว่าไม่มีอะไรนะ สตาร์ทไลฟ์ปุ๊บก็ ใช่เลยอะ่ะ ก็เลยเดี๋ยวว่าจะจบไลฟ์ก่อนนะขอบคุณนะคะ
ปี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 
ขอบคุณพี่ช้างขอบคุณน้องโมนะคะ
ปี
แล้วก็ขอบคุณ
ปีปี
สี่คนนะคะ เห็นเข้ามาดูสี่คนแต่ว่าไม่เห็นคอมเมนต์เนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวให้น้องคุณได้ ป้านงสวัสดีค่ะ
เลย
อ่ะ มา หนูว่าจะลงแล้วป้านง
อันนี้ พ่วงยาว
อือฮึ
พ่วงยาวเท่า10 เมตร
อือฮึ
มันจะมีล้อเยอะ แบบ มันจะหนัก
อือฮึ
ดินแล้วมันก็จะยกล้อ หกล้อมีท่อระบายเสีย
อือฮึ
ถ้าควันออกดำปื้อเลย ถ้าพ่วงมันยาวเท่า100%
อือฮึ
ถ้าเท่า100%ก็คือ1,100%แบบพ่วงตัวนี้น้องคุณไม่เคยเห็น
ทำไมไม่เคยเห็นนะ
แต่น้องคุณไม่เคยเห็น
โอเค
แบบรถน่ะมันจะติดหลุมเพราะว่าล้อมันจะโดนโคลนเดี๋ยวมันก็ไปได้
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็ไปได้ต่อไป
โอเค โอเค
คันนี้แหละที่น้องคุณชอบ
โอเคขอบคุณมากค่ะ นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ
น้องคุณ
ป้านงนะคะ
จะวางรถให้แม่
น้องดิวน้องดิวสวัสดีค่ะแล้วพี่จะจบแล้วน้องดิวเนื่องจากว่าเดี๋ยวพี่มีธุระ
เก็บทรงไม่ได้ เก็บทรงไม่ได้
มันมาแบบปั๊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 บนะคะเดี๋ยวจะจบแล้วนะขอบคุณทุกคนครับ
นะคะ แม่เมื่อกี้เล่นกับเพื่อนอยู่โรงเรียนอเละตักดินใส่หลังน้องคุณ
โอเค อือฮึ
แล้วน้องคุณก็เดินวุ่นเลย
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณพี่ช้างขอบคุณน้องโมขอบคุณป้านงนะคะ
แล้วก็เทดัง ตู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 
ขอบคุณน้องดิวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่านะตอนค่ำรู้สึกว่าพี่แบบ
เก็บทรงไม่ได้
ยังไงไม่รู้อะน้องดิวแบบ มีแบบเรื่องราวแบบเยอะแยะมากมายนะ ก็เลยว่าน่าจะไลฟ์แต่ช่วงเช้ามากกว่านะคะก็ช่วงค่ำน่าจะไม่ได้ไลฟ์นะเหมือนวันนี้แหละก็ว่า
เก็บทรงไม่ได้ เดิน ไม่กว่าเดินตาย
ทำอะไรเสร็จทุกอย่างแล้วอ่ะก็ว่ามาไลฟ์ก็ยังแบบมีเรื่องที่จะให้ต้องจบไลฟ์ก่อนนะขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจเนาะป้านงหนูเหลือ100 กว่าแล้วเดี๋ยวก็จบแล้วนะคะ
100%
เหลือ190แล้วป้านงนะคะขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อนสวัสดีครับก่อนเลย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายอ่ะปิดไลฟ์ให้แม่ไหนปิดยังไง ตรงกากบาท
เนี่ย
บ๊ายบายค่ะ
ตรงนี้แหละตรงนี้
ตกลง
ตรงนี้ใช่ไหม
ตกลงนี่ตัวนี้อ้าว <laughs> น้องเฟิร์สสวัสดีนะคะ เอากดตกลงสิ เอาไม่กดนะ